สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่เมือง puertomontt ประเทศชิลี ซึ่งเมืองนี้อยู่ห่างจากเมืองหลวงของประเทศชิลี คือเมืองซานดิอาโกไปทางตอนใต้ ประมาณ 1,000 กิโลเมตรค่ะ การเดินทางของพวกเราในครั้งนี้เริ่มต้นจากเมืองซานดิอาโก เมืองหลวงของประเทศชิลีค่ะ พวกเรานั่งรถทัวร์ VIP ซึ่งเป็นรถทัวร์ที่มีเบาะนอนเอนราบได้เลยนะคะ ซึ่งรถทัวร์ชนิดนี้จะเป็นชนิดว่ามาเดี่ยวนั่งเดี่ยวมาคู่นั่งคู่นะคะ พวกเราใช้เวลาเดินทางในการนั่งรถบัสรถทัวร์ ประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่พวกเราเดินทางมาถึงสถานีขนส่งของเมือง puertomontt แล้วนะคะ พวกเราก็นั่งแท็กซี่ต่อไปยังโรงแรมที่พวกเราจองไว้ค่ะ ซึ่ง เดินทางจากสถานีขนส่ง ไปที่โรงแรมโดยแท็กซี่เนี่ยใช้เวลาประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะคะ แท็กซี่มาส่งพวกเราถึง โรงแรมแล้วนะคะนี่ค่ะ ราคาแท็กซี่จากสถานีรถบัสมาถึงโรงแรม Courtyard by Marriott ใน 4,000 เปโซนะคะ คือประมาณ 4 ยูโรค่ะ ถึงละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในไปเช็คอินกันนะคะ
นี่ค่ะตอนนี้เราพักที่โรงแรม Courtyard by Marriott เดี๋ยวโรงแรมเป็นยังไงห้องพักพวกเราเป็นยังไงไปดูด้วยกันเลยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปเช็คอินค่ะ คือพวกเราจองออนไลน์มาแล้วนะคะนี่ทางเข้าโรงแรม ยาดค่ะ มาเช็คอินนะคะ รอดูค่ะ พวกเรามาแต่เช้ามาก ไม่รู้เขาจะให้เราเช็คอินหรือเปล่า นะคะ เพราะว่ามันเช้าไป Can we check in now? โอเค มาถึงนะคะ เราเช็คอิน ก็เอาพาสปอร์ตของพวกเราสองคนนี่แหละค่ะ ให้กับพนักงานของโรงแรมที่นี่ เรามาถึง7 โมงอะนะคะ ก็คือ เขาก็ยังให้พวกเราเช็คอินได้นะคะ เขาน่ารักมาก พวกเราจองมา3 คืนค่ะ นะ บอกเช็คอินได้ห้องพร้อมสำหรับพวกเรานะคะ นี่ดู ภายในล็อบบี้
นี่ค่ะ ด้านโน้น น่าจะเป็นห้องอาหารด้วยนะคะ เป็นล็อบบี้ด้วย แต่เช้านี้อากาศเย็นมากนะคะพวกเรามาถึงเนี่ยลมแรงค่ะ น่าจะเป็นลมทะเลด้วยเพราะก็ติดทะเลเมืองนี้ เดี๋ยวยังไงเราได้ชมกันต่อไปนะคะ เราได้ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปค่ะ ดู โรงแรมเขาตกแต่งเหมือนเอาไม้มาทำเป็นผนังเลยนะคะอ๋อนี่ค่ะ ไปค่ะขึ้นไปดูห้องของพวกเรานะคะชั้น11ค่ะ 11
08.
ห้องของพวกเรานะคะห้อง1108 to the right go to the right
Yep.
นะคะไปทางขวามือนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องกันค่ะ
Okay.
ตอนนี้มาถึงห้องแล้วนะคะ โรงแรมเงียบสงบเลยค่ะสงสัยคนกำลังนอนกันอยู่ ดูนะคะว่าห้องพักพวกเราจะเป็นยังไง ว้าว
Komm, komm her.
ว้าวนี่ค่ะ โอ้ ดูห้องค่ะ ห้องดีนะคะ เตียงใหญ่ ตรงนี้ ห้องดูดีนะคะแต่ตอนนี้ยังมืดอยู่ยังมองไม่ค่อยเห็นอะไรมากนักนะคะ ห้องดีสะอาดสะอ้านนะคะ พื้นเหมือนเป็นไม้หรือปาเก้อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ปูพรมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ นะคะ โอ้ตรงนี้ ใหญ่เลยนะคะที่วางของ แล้วก็มีอ่างล้างมือล้างหน้า ตรงนี้ นี่เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ด้านนอกค่ะ ตู้เก็บเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ
Because
ก็มีน้ำมีเครื่องทำกาแฟมีชากาแฟไว้ นี่ค่ะดูห้องอาหารเช้านะคะ ก็คงเป็นอาหารเช้าบุฟเฟ่เหมือนโรงแรมทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาดูที่เขาจัดไว้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ตรงนั้นคงจะเป็นบาร์นะคะ เป็นร้านอาหารด้วยตรงเนี้ย ดูค่ะเขาจัดไว้ ก็มีพวกมูสลีเมล็ดธัญพืชหลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ มีสับปะรด มี แคนตาลูป แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผลไม้กระป๋องผลไม้แช่อิ่ม ดูค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโยเกิร์ต อันนี้ก็น่าจะเป็น สลัดไหมคะ นี่ค่ะ นี่ที่เขาเตรียมไว้ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นพวกอาหารเย็นนะคะ เป็นซาลามี่ เป็นแฮม เป็นชีส แต่ว่าฝั่งนี้เป็นอาหารร้อนทั้งหมดเลย แล้วก็มีตรงปิ้งขนมปังค่ะ Where is it? ตรงนี้เป็นขนมปัง เป็น นม เป็นน้ำผลไม้ ตรงนี้เป็นชากาแฟนะคะ
นี่คือวิวอันสวยงามที่เรามองลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ออกไปจากห้องพักของพวกเราที่โรงแรมคอร์ทยาร์ดบายมาริออตในเมืองเปอร์โตมอนต์ประเทศชิลีนะคะ มองไกลเห็นนู่นค่ะ วิวทะเลสวยงามมากค่ะ